ทำงานหนักทุกวันเพื่อแลกกับค่าจ้างเล็กน้อย แต่เขาไม่เคยบ่นไม่เคยปริปาก เขารู้หน้าที่ดีว่าตัวเองคือเพียงเงาของครอบครัวมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศ แต่ใครเล่าจะรู้ โชคชะตากลับนำพาให้เขาได้พบกับมิ้น ลูกสาวคนเล็กของเจ้านาย ผู้เพียบพร้อมทั้งฐานะและรูปสมบัติ วันหนึ่ง ขณะที่ต้นขับรถไปส่งคุณหนูตามปกติ ฝนพรำเบาๆ ถนนเปียกมันวับ เขาเอ่ยเสียงนุ่ม คุณหนู ระวังพื้นลื่นนะครับ เดี๋ยวผมกางร่มให้ มิ้นเงยหน้าขึ้นมอง เห็นแววตาจริงใจ ไม่มีแววแสแสร้ง ต่างจากชายหนุ่มมากมายที่รายล้อมเขามาทั้งชีวิต หัวใจหญิงสาวที่ไม่เคยสั่นไหว กลับเริ่มสั่นคลอนโดยไม่รู้ตัว ทุกวันต่อมา การเดินทางที่เคยเงียบงัน กลับเต็มไปด้วยบทสนทนาเล็กๆ เสียงหัวเราะแผ่วเบา ความอบอุ่นที่ไม่ควรเกิดขึ้นระหว่างเจ้านายกับคนขับรถ กลับค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาในหัวใจทั้งคู่ และแล้วค่ำวันหนึ่ง ขณะที่ต้นเผลอหลุดคำพูดออกมาด้วยความจริงใจ คุณหนูสำหรับผม คุณคือคนที่ผมอยากปกป้อง แม้จะไม่ใช่หน้าที่ก็ตามคำ